สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการแข่งขันควิดดิชฉบับหนังสือในเล่มที่สองภาคห้องแห่งความลับนะคะ ว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมีการแข่งขันกันทั้งหมดกี่แมตช์และบ้านไหนที่เป็นฝ่ายชนะนะคะ โดยในแต่ละปีเนี่ยฮอกวอตส์จะมีการแข่งขันควิดดิชทั้งหมด หก แมตช์ต่อฤดูกาล โดยวันนี้นะคะเราจะมาเล่าในแมตช์ที่กริฟฟินดอร์พบกับบ้านซิลิเทรีนนะคะ โดยในนัดนี้มาดามฮูดก็เป็นกรรมการเช่นเคยนะคะ เริ่มเล่นหลังเสียงนกหวีดนะ มาดามฮูดบอก สาม สอง หนึ่ง เสียงเชียร์ของคนดูช่วยเร่งให้พวกเขาเหาะขึ้นไปบนฟ้า ผู้เล่นทั้งสิบสี่คนลอยขึ้นไปสู่ท้องฟ้าสีตะกั่ว แฮร์รี่บินสูงกว่าทุกคน เขาหรี่ตามองไปรอบๆหาสนิช เป็นไงหัวแผลเป็น มัลฟอยตะโกน เขาพุ่งขึ้นมาจากเบื้องล่างราวกับจะโอ้อวดความเร็วของไม้ของเขา แฮร์รี่ไม่มีเวลาตอบ ในนาทีนั้น ลูกบลัดเจอร์ดำใหญ่พุ่งตรงมาทางเขา เขาหลบได้อย่างหวุดหวิด รู้สึกว่าลูกบลัดเจอร์เฉียดเส้นผมเขาเมื่อมันบินผ่านไป เกือบไป แฮร์รี่ จอร์จบอก เขาบินผ่านไป ถือไม้ตีอยู่ในมือพร้อมที่จะฟาดลูกบลัดเจอร์กลับไปทางทีมสลิธีริน แฮร์รี่มองเห็นจอร์จหวดลูกบลัดเจอร์เต็มแรงไปทางเอเดรียนพุซซี่ แต่บลัดเจอร์กลับเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศและพุ่งกลับมาหาที่แฮร์รี่อีก แฮร์รี่ดิ่งลงพ้นอย่างรวดเร็ว และจอร์จหวดมันกลับไปทางมัลฟอยได้ แต่ลูกบลัดเจอร์กลับตีโค้งย้อนกลับมาอีก ราวกับบูมเมอแรงและพุ่งตรงมาทางหัวของแฮร์รี่ แฮร์รี่เร่งความเร็วพุ่งไปอีกทางฟากของสนาม เขาได้ยินเสียงหวีดหวิวของลูกบลัดเจอร์วิ่งผ่านอากาศตามหลังเขามาติดๆ นี่เกิดอะไรขึ้น ลูกบลัดเจอร์ไม่เคยมุ่งเล่นงานผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเช่นนี้มาก่อน หน้าที่ของมันคือพยายามคว่ำผู้เล่นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เฟร็ด วีสลีย์คอยหวดลูกบลัดเจอร์อยู่อีกฟากหนึ่ง แฮร์รี่ก้มหลบเมื่อเฟร็ดหวดลูกบลัดเจอร์ไปสุดแรง ลูกบลัดเจอร์ออกไปพ้นทางแล้ว สำเร็จ เฟร็ดตะโกนอย่างมีความสุข แต่ผิดเสียแล้ว เพราะราวกับว่าแฮร์รี่มีแม่เหล็กดูดมันเข้ามา มันพุ่งตรงเข้ามาหาเขาอีกครั้ง ทำให้แฮร์รี่ต้องบินหนีไปด้วยความเร็วสูงสุด ฝนเริ่มตก แฮร์รี่รู้สึกว่าฝนเม็ดใหญ่ๆ กระทบใบหน้าและแว่นตาของเขา เขาไม่รู้เลยว่าเกมดำเนินไปอย่างไร จนได้ยินเสียงลีจอร์แดนผู้บรรยาย ตะโกนบรรยายการแข่งขันว่า สลิธีรินนำ หกสิบต่อศูนย์ ไม้กวาดที่เหนือกว่าของทีมสลิธีรินดูจะทำหน้าที่ได้ดีขณะที่ลูกบลัดเจอร์บ้าคลั่งก็ทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่ที่พยายามที่จะชนแฮร์รี่ให้ตกลงมา ตอนนี้เฟร็ดและจอร์จต้องคอยบินขนาบข้างเขาไว้ จนเขามองไม่เห็นอะไรนอกจากแขนทั้งสองข้างที่หวดลูกไปมา หากเป็นเช่นนี้ แฮร์รี่ก็ไม่มีโอกาสมองเห็นลูกสนิชแน่ๆ อย่าว่าจะจับมันให้ได้เลย ต้องมีคนทำอะไรกับลูกบลัดเจอร์ เฟร็ดคำรามพลางเหวี่ยงไม้ตีลูกบลัดเจอร์สุดแรงเมื่อมันเริ่มโจมตีแฮร์รี่อีก เราต้องขอเวลานอก จอร์จบอก พยายามส่งสัญญาณถึงวูด และในเวลาเดียวกันก็หยุดลูกบลัดเจอร์ไม่ให้ทำจมูกแฮร์รี่หักไปเสียก่อน วูดดูจะเหมือนได้รับสัญญาณ มาดามฮูดเป่านกหวีดดังลั่น แล้วแฮร์รี่ เฟร็ด จอร์จก็ดิ่งลงพื้น ยังคงพยายามหลบลูกบลัดเจอร์บ้าคลั่งอยู่ด้วย เกิดอะไรขึ้น วูดถาม เมื่อทีมกริฟฟินดอร์รวมกลุ่มกัน คนดูฝ่ายสลิธีรินส่งเสียงร้องแสดงความไม่พอใจ เราถูกกระหน่ำอยู่ เฟร็ด จอร์จ พวกนายอยู่ที่ไหนตอนที่ลูกบลัดเจอร์สกัดแองเจลิน่าไม่ให้ทำแต้ม เราอยู่เหนือเธอขึ้นไปอีกเจ็ดเมตร คอยกันลูกบลัดเจอร์อีก ไม่ให้ลูกฆ่าแฮร์รี่ให้ตายไปเสียก่อนนะโอลิเวอร์ จอร์จตอบอย่างหัวเสีย ต้องมีใครไปบล็อกลูกบลัดเจอร์ไว้แน่ๆ มันไม่ยอมปล่อยแฮร์รี่ มันไม่ไปหาคนอื่นด้วยตลอดทั้งเกมเลย พวกสลิธีรินต้องทำอะไรกับลูกบลัดเจอร์แน่ๆ แต่ลูกบลัดเจอร์ล็อกอยู่ในห้องทำงานของมาดามฮูดตั้งแต่เราฝึก ครั้งที่แล้วแล้วนะ และไม่มีอะไรผิดปกติตอนนั้นด้วย วูดบอกอย่างกระวนกระวายใจ มาดามฮูดเดินมา แฮร์รี่มองไปทางด้านหลังของเธอและเห็นทีมสลิธีรินโห่เยาะเย้ยพลางชี้มาทางเขา ฟังนะ แฮร์รี่บอกเมื่อมาดามฮูดใกล้เข้ามาทุกที มีนายสองคนเหาะไปรอบๆฉันแบบนี้ เหลือทางเดียวที่ฉันจะจับลูกสนิชได้ก็ต่อเมื่อมันบินมาเกาะแขนเสื้อฉันเท่านั้น แฮร์รี่บอก ไปเฝ้าคนอื่นๆในทีม แล้วให้ฉันจัดการกับลูกบลัดเจอร์ขี้โกงนี่เอง อย่างโง่ไปหน่อยน่า เฟร็ดตอบ มันจะชนหัวนายหลุดละสิ วูดมองดูแฮร์รี่แล้วหันไปดูวีสลีย์สองพี่น้อง โอลิเวอร์ อย่าบ้าน่ะ อลิเซีย สปินเน็ตบอกอย่างโกรธๆ เธอจะปล่อยให้แฮร์รี่จัดการกับไอ้นั่นคนเดียวไม่ได้นะ ขอให้มีการสอบสวนดีกว่า ถ้าเราหยุดตอนนี้เราก็ต้องถูกปรับให้แพ้ แฮร์รี่บอก แล้วเราต้องไม่แพ้สลิธีรินเพราะลูกบลัดเจอร์ลูกเดียว ตกลงเถอะ โอลิเวอร์ ปล่อยให้ฉันดูแลตัวเองเถอะ ทั้งหมดเป็นความผิดของนาย จอร์จบอกวูดอย่างโกรธจัด เอาลูกสนิชมาให้ได้ ไม่ก็สู้จนตัวตาย โง่มากนะที่บอกเขาอย่างนี้ มาดามฮูดเดินมาสมทบกับพวกเขา พร้อมจะเล่นต่อหรือยัง เธอถามวูด วูดมองสีหน้าที่เด็ดเดี่ยวของแฮร์รี่ พร้อมฮะ เขาตอบเฟร็ดจอร์จ นายได้ยินแฮร์รี่นะ ปล่อยเขาตามลำพัง ให้เขาจัดการกับลูกบลัดเจอร์เอง ตอนนี้ฝนตกหนักขึ้น มาดามฮูดเป่านกหวีด แฮร์รี่ถีบเท้าลอยขึ้นไปกลางอากาศ เขาได้ยินเสียงลูกบลัดเจอร์พุ่งตามหลังมา แฮร์รี่เหาะสูงขึ้นไป สูงขึ้นไป เขาบินเป็นรูปห่วงแล้วโฉบไปโฉบมา ตีลังกาฉวัดเฉวียนหรือบินซิกแซกไปทางโน้นทางนี้ก่อนจะม้วนตัว ถึงแม้จะรู้สึกมึนหัวเล็กน้อย แต่เขาก็ฝืนเบิกตากว้าง ฝนตกลงมากระทบแว่นตาและไหลไปตามร่องจมูก เมื่อเขาตีลังกากลางอากาศเพื่อหลีกลูกบลัดเจอร์ที่พุ่งมาอย่างแรงอีกครั้ง เขาได้ยินเสียงคนดูหัวเราะ เขารู้ว่าเขาคงดูไม่เข้าท่าเอาเลย แต่ลูกบลัดเจอร์ขี้โกงมีน้ำหนัก จึงไม่อาจเปลี่ยนทิศทางได้เร็วเท่าเขา เขาเริ่มเหาะเหมือนอยู่ในรถไฟเหาะในสวนสนุกที่หกคะเมนตีลังกาผาดโผนชวนหวาดเสียวไปรอบๆขอบสนามกีฬา พลางหลิ่งสายตามองผ่านสายฝนไปที่เสาประตูของกริฟฟินดอร์ที่เอเดรียนพุซซี่กำลังพยายามบินผ่านวูด เสียงนกหวีดที่ผ่านหูแฮร์รี่ไปบอกเขาว่าลูกบลัดเจอร์พาดเขาไปอีกหน เขาหันไปมองทางขวาแล้วเหาะเร็วจี๋ย้อนกลับไปอีกทาง ฝึกบัลเล่ต์หรือไงพอตเตอร์ มัลฟอยตะโกนถาม เมื่อแฮร์รี่จำเป็นต้องหมุนตัวเป็นวงกลมอย่างไม่เข้าท่ากลางอากาศเพื่อหลบลูกบลัดเจอร์ แฮร์รี่บินหนี ลูกบลัดเจอร์ไล่ตามห่างไปไม่ถึงเมตรเท่านั้น และเมื่อเขาหันกลับไปมองมัลฟอยด้วยความเกลียดชัง แฮร์รี่ก็เห็นลูกสนิชสีทอง มันลอยอยู่เหนือหูซ้ายของมัลฟอยไม่กี่เซนติเมตร แต่มัลฟอยมัวที่จะหัวเราะเยาะแฮร์รี่จนมองไม่เห็นลูกสนิช ในช่วงเวลาอึดใจเดียวแต่แสนทรมานใจนี้ แฮร์รี่ลอยค้างอยู่กลางอากาศ เขาไม่กล้าเร่งความเร็วไปทางมัลฟอย เพราะเกรงว่าอีกฝ่ายจะเงยเงยหน้าขึ้นมามองและเห็นลูกสนิช โครม เขาหยุดนิ่งนานเกินไปเพียงแค่วินาทีเดียว ลูกบลัดเจอร์ก็ชนเขาเต็มแรงที่ข้อศอก แฮร์รี่รู้สึกตัวว่าแขนของเขาหัก ความรู้สึกเจ็บปวดแขนทวีขึ้นมาทำให้เขาวิงเวียนและหน้ามืด เขาเอียงไปทางข้างหนึ่งบนต้นไม้กวาดที่เปียกชุ่ม เข่าข้างหนึ่งยังคงหนีบไม้กวาดไว้แน่น แขนขวาห้อยต่องแต่งใช้งานไม่ได้อยู่ข้างตัว ลูกบลัดเจอร์วิ่งกลับมาโจมตีอีกเป็นครั้งที่สอง คราวนี้มุ่งตรงที่ใบหน้า แฮร์รี่หลบออกไปให้พ้น มีความคิดเดียวอยู่ในหัวเริ่มชาอยู่ในหัวของเขา ต้องไปหามัลฟอย เขาพุ่งดิ่งผ่านสายฝนและความเจ็บปวดตรงไปที่ใบหน้ายิ้มเยาะตาเป็นประกายอยู่เบื้องล่าง เห็นดวงตาที่เบิกกว้างด้วยความกลัว มัลฟอยคิดว่าแฮร์รี่จะพุ่งเข้ามาทำร้ายเขา อะไรกัน เขาร้องอ้าปากค้างและรีบหนีให้พ้นไปจากแฮร์รี่ แฮร์รี่ปล่อยมือข้างที่ยังดีอยู่จากไม้กวาดและยกขึ้นคว้า เขารู้สึกว่านิ้วของเขาจับลูกสนิชเย็นๆไว้ แต่ตอนนี้เขาเหลือเพียงใช้ขาหนีบไม้กวาดประคองตัวไว้ เสียงคนดูเบื้องล่างโห่ร้อง เมื่อเขาพุ่งลงสู่พื้นดิน พยายามฝืนตัวไว้ไม่ให้หมดสติไปเสียก่อน เขาล่อนลงพื้นเต็มแรงจนโคลนกระเด็นไปทั่ว และกลิ้งตัวลงมาจากไม้กวาด แขนของเขาตกห้อยทำมุมประหลาด ความเจ็บปวดท่วมท้นล้นปี่ แต่แฮร์รี่ก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงผิวปาก และเสียงตะโกนดังมาแต่ไกล เขาเพ่งสมาธิไปที่ลูกสนิชที่กำแน่นอยู่ในมือข้างที่ยังดีอยู่ เป็นไงล่ะ เขาพูดแผ่วเบา เราชนะแล้ว เขาหมดสติไป เขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง สายฝนพร่างพรมลงบนหน้าเขา และเขายังนอนหงายอยู่บนสนามแข่ง มีใครคนหนึ่งก้มดูเขาอยู่ เขามองเห็นฟันขาวเป็นประกาย โอ๊ย ไม่นะ อย่าใช่อาจารย์เลย เขาคราง เขาไม่รู้ตัวหรอกว่ากำลังพูดอะไร ล็อกฮาร์ตพูดเสียงดังกับทีมกริฟฟินดอร์ที่มุงอยู่รอบเขา ไม่ต้องกังวลนะแฮร์รี่ ฉันจะซ่อมแขนของเธอเอง อย่าฮะ แฮร์รี่ร้อง เอาไว้อย่างนี้เถอะคะ ขอบคุณ เขาพยายามลุกขึ้นนั่งแต่รู้สึกปวดมาก เขาได้ยินเสียงแชะแชะ คุ้นหูดีจังอยู่ใกล้ๆ ฉันไม่อยากได้รูปถ่ายตอนนี้หรอกนะคอลิน เขาบอกเสียงดังลั่น นอนลงไปแฮร์รี่ ล็อกฮาร์ตบอกเสียงนุ่มนวล มันเป็นคาถาง่ายๆที่ฉันเสกนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ให้ผมไปห้องพยาบาลไม่ได้หรอฮะ แฮร์รี่กัดฟันถาม ให้เขาไปดีกว่าฮะ อาจารย์ วูดดี้ที่เปื้อนโคลนทั้งตัวบอก เขาอดยิ้มกว้างไม่ได้แม้ว่าซีเกอร์ของเขาจะบาดเจ็บ จับลูกสนิชได้เยี่ยมมากเลยแฮร์รี่ ตื่นตาตื่นใจจริงๆ สุดฝีมือของนายเลยละฉันว่า แฮร์รี่มองผ่านขาที่มุงอยู่รอบๆ และเห็นเฟร็ดและจอร์จวีสลีย์กำลังปล้ำเก็บลูกบลัดเจอร์พิฆาตใส่ลงไปในกล่อง มันพยายามสู้สุดฤทธิ์ ถอยออกไปล็อกฮาร์ตบอก พลางม้วนเสื้อแขนคลุมสีเขียวมรกตขึ้น ไม่อย่าแฮร์รี่บอกเสียงอ่อนๆ แต่ล็อกฮาร์ตกำลังควงไม้กายสิทธิ์ แล้ววินาทีต่อมาก็ชี้ไปที่แขนของแฮร์รี่ ความรู้สึกแปลกชอบกลเริ่มขึ้นจากตรงไหล่ของแฮร์รี่ แล้วลามลงมาจนถึงปลายนิ้ว เขารู้สึกเหมือนว่าแขนของเขาลีบลง เขาไม่กล้ามองว่าเกิดอะไรขึ้น เขาปิดตาแน่นและหันหน้าไปทางอื่นที่ไม่ใช่แขนของเขาเอง แต่ความกลัวของเขาก็เป็นจริง เพราะคนที่มุงอยู่กลั้นหายใจและคอลินครีฟวีเริ่มกดชัตเตอร์ใหญ่อย่างบ้าคลั่ง แขนของเขาไม่เจ็บปวดอีกต่อไป แต่มันไม่รู้สึกเหมือนเป็นแขนเลย อ้อ ล็อกฮาร์ตพูดใช่แล้วบางทีมันก็เป็นแบบนี้ได้ แต่ประเด็นคือตอนนี้กระดูกไม่หักแล้ว นั่นเป็นเรื่องที่ต้องจำไว้ให้ดีนะ ทีนี้แฮร์รี่ค่อยๆเดินไปห้องพยาบาลได้แล้ว มิสเตอร์วีสลีย์ มิสเตอร์เกรนเจอร์ ช่วยประคองเขาไปหน่อยได้ไหม แล้วมาดามพอมฟรีย์คงจัดการ เออ ทำให้เรียบร้อยได้ เมื่อแฮร์รี่ลุกขึ้นยืน เขารู้สึกตัวเอียงไปข้างหนึ่งอย่างประหลาด เขาสูดหายใจเข้าแรงๆลึกๆ และมองไปทางขวา สิ่งที่เขามองเห็นเกือบทำให้เขาเกือบหมดสติไปอีกหน สิ่งที่ยื่นออกมาจากปลายแขนเสื้อของเขา มองดูเหมือนถุงมือยางหนาๆสีเนื้อ เขาพยายามจะกระดิกนิ้วแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ล็อกฮาร์ตไม่ได้ต่อกระดูกของแฮร์รี่ แต่เขาถอดกระดูกของแฮร์รี่ออกไปจนหมด มาดามพอมฟรีย์ไม่พอใจเลย เธอน่าจะมาหาฉันทันที เธอหัวเสียมาก ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันควิดดิชของฮอกวอตส์ในภาคที่สองนะคะ โดยนัดนี้บ้านกริฟฟินดอร์ก็เป็นฝ่ายชนะไปนะคะ ส่วนผลการแข่งขันรวม โดยเกมสุดท้ายนะคะ ที่กริฟฟินดอร์จะต้องแข่งกับฮัฟเฟิลพัฟเนี่ย การแข่งขันถูกยกเลิกไปนะคะ เนื่องจากมีเด็กนักเรียนถูกทำร้ายเพิ่มขึ้น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเฮอร์ไมโอนี่นั่นเองนะคะ ควิดดิชจึงถูกยกเลิกไป เราจึงไม่ทราบว่าในปีนั้นใครเป็นผู้ชนะนะคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ